สวัสดีครับคุณยาทิพย์
สวัสดีค่ะ
คุณย่าทิพย์อยู่ที่ไหนเอ่ย
บ้านจอเจสกี้
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ห่อแก้วมังกรค่ะ
นี่ห่อแก้วมังกรครับนี่อีก
ห่อได้แล้ว
มีอีกหลายผลเลยครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ข้างล่างนี่กำลัง
อันนี้ก็ยังสุกไม่เต็มที่
นี่เท่าไหร่นะหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้เยอะ
หกเจ็ดแปดอีกแปดผลเก้าผล
ฝั่งนี้
อ๋อโห
ห่อไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่สามารถเก็บได้
อ่าใช่ครับ
ยังหวานไม่เต็มที่
มีอะไรเข้าปลูกเดี๋ยวก็ได้ทานเองครับนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลย
เต็มเลย
ห่อเพื่อการกระรอกการนกมาจิก เวลาที่ผลสุก
เยอะมาก
นี่นะครับโอเคยังเยอะครับยังเยอะ โอเค เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมาก โอเคเท่านี้กันครับคุณยาทิพย์มาตาเน